ไม่ทำงานเหรอ
โดดงานมาค่ะ
หืม คนอย่างคุณแอร์เนี่ยนะคะ โดดงาน มีอะไรหรือเปล่า
มาหาเฉยๆไม่ได้หรอคะ
ทะเลาะกับแม่มาเหรอคะ พอดูออกนะ
แล้วคุณจะปลอบหรือไง
คราวนี้เรื่องอะไรอ่ะ
มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก
แล้วจะปลอบยังไงดีอะ ในเมื่อตอนนี้ เราทำแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอะ
พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ทุกอย่างมัน ยุ่งยากไปหมดเลยอะ
แย่ ไม่เป็นไร
เพียวคะ เรื่องที่พี่จะหย่า มันใกล้จบแล้วนะ